3 เรื่องที่คุณควรจะรู้ครับ ถ้าเกิดว่าต้องการต่อประกันรถยนต์ครับ แน่นอนครับในส่วนพรบครับเป็นประกันครับที่ ภาคบังคับครับที่เราต้องมีครับ ทีเนี้ยภาคสมัครใจครับป .1 ป .2 ป .3 นะครับ ก็คือข้อแรกครับต้องดูในเรื่องของนิสัยในการขับรถแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราครับว่าเราครับขับรถน้อยขับรถมากครับ ลักษณะของการขับรถของเราครับมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนครับ ซึ่งสามารถครับย้อนดูในคลิปเก่าๆได้ครับว่าประกันประเภท 1 ประเภท 2 ประเภท 3 ครับ ลักษณะนิสัยของการขับรถนะครับ ควรจะเลือกแบบไหนครับ 2 ครับ คุณขับคนเดียวหรือเปล่าครับ หรือว่ามีคนขับร่วมด้วยครับ บางบ้านครับเป็นหัวหน้าครอบครัวครับไม่ได้ให้คนอื่นครับขับรถของตัวเองแบบนี้ครับ ในการทำประกันประเภทหนึ่งครับสามารถครับระบุคนขับเป็นท่านคนเดียวได้ในการขับรถครับ จะได้ครับช่วยในเรื่องของประหยัดค่าใช้จ่ายครับไปได้ถึง 3-4,000 บาทเชียวละครับ 3 ครับในเรื่องของอู่ซ่อมรถครับ รถที่ทำประกันครับไปหลาย ๆ ปีแล้วครับ ได้เฉพาะซ่อมอู่แบบนี้ครับ สิ่งที่สำคัญครับ ลองดูว่าการ contact ครับอู่ของเราอะ contact กับ ทางประกันไว้ที่ไหนครับ ลองเช็คดูครับว่าเราครับสะดวกที่จะเข้าอู่ ที่อยู่ในเครือของบริษัทนี้หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดตรงนี้เราก็สามารถสอบถามได้จากทางตัวแทนครับ ให้เราได้มั่นใจครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับ ผมจะนำคำถามทุกท่านครับมาตอบให้หายข้องใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ